ยกออกมา ได้ ตรงกลางขวา อันนี้เกิดมลพิษ เกิดมลพิษจากการใช้ทรัพยากรแล้ว คือเขม่าที่เกิดจากการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์ของเชื้อเพลิงปิโตรเลียม เทียนก็ได้มาจากการแยกปิโตรเลียมไง คาร์บอนมันเยอะ เพราะฉะนั้นคาร์บอนเยอะ โอกาสที่จะเกิดการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์ก็เยอะ ถ้าลมมาจะไม่หมุนแสดงว่าการออกแบบกังหันไม่อะไร กังหันไอน้ำ สมมติว่าพวกเธอเป็นเจมส์วัตต์
ไกลไกลมาวะไกลมา
แต่มันดันไม่ แต่ว่าไม่ตรง เกือบสำเร็จ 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 มีแรงดันออกมา ทำไม่ได้นอนไม่หลับใช่ไหม ไฟลุก โห แรงดันเยอะอยู่นะน่ะของเธอ คือไอน้ำของเธอเยอะมากเลยอะ ไอน้ำออกมาเยอะมาก แต่ว่าทิศทางของใบเนี่ย มันต้องอีกด้านหนึ่ง
ไปทางไหน
ลองกลับทิศ กลับทิศ กลับทิศไปทางนู้นน่ะ กลับทิศไปทางนี้ กลับทิศไปทางนี้
แล้วมึงก็ไอ้นี่ร้อน
ร้อน ร้อน ไอน้ำมันร้อน
ใบพัดใครดีๆ นะวะ
ใบพัดใครดีๆ ไอน้ำออกถือว่าสำเร็จนะ แต่ต้องไปแก้ปัญหาเรื่องใบพัด
เฮ้ย
ตกใจเลย ไม่ใช่ไอน้ำนะ น้ำออก
มันตกจากใบพัดไม่ถึง เฮ้ย ถึงนี่ นี่ ถึงมันดูควันแล้วเนี่ย
ไอน้ำออกแต่ไม่ตรง ไอน้ำออกแต่ไม่ตรง โอ้โห ไอน้ำแรงดันเยอะมากอันนี้ แต่ใบ
ไปไม่ถึง ใบไม่หมุนอะ
ใบไม่ตรง ปัญหาเรื่องใบพัด
มันหมุน
มันทำท่าจะหมุน มันทำท่าจะหมุนนะเนี่ย เออ มันแรงไม่พอ ที่บ้านเป็นอย่างนี้ไง มันทำท่าจะหมุน น้ำเยอะไป
ได้จ้ะ
เฮ้ย มัน เฮ้ย จะไปแล้ว จะไปแล้ว ช่วยมันหน่อย
เออ
ช่วยมันหน่อย
ไม่หมุนแล้ว
ไหนไอน้ำออกทางไหนไม่เห็น
ไปแล้ว
เออ เออ
มันติดอะ
อันนี้เธอ อะไรดำๆ มาเชื้อเพลิงของเธอคืออะไรเนี่ย
เชือกผสมกับ
เอาเชือกเหรอ มองไม่เห็นไอน้ำ อ๋อ เห็นแล้ว เออ แต่ทิศทางมันจะก็ได้อยู่ คือใบกังหันบางอันมันบิด นี่เครื่องจักรไอน้ำของเธอ เครื่องยนต์เทอร์โบ ทางนี้ ทางนี้ไม่มี แรงไม่พอ แสดงว่าลูกสูบเธอกระบอกความสูงกระบอกสูบ
ไม่เอาไว้บน
อันนี้ยังไม่เลิกพยายามใช่ไหม
ยัง ยัง
ทางนู้นเป็นไง กูได้ยินเสียงน้ำเดือดนะ ไหนอะ เงียบไปอีกแล้ว ไอน้ำหมดใช่ไหม อ่ะ ได้แล้ว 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 ประสบความสำเร็จหนึ่ง เป็นเครื่องยนต์จากบริษัทอะไร โอเค โอเค อ่ะ